ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นดินสอ ฝันเห็นดินสอคุณต้องระมัดระวังให้มากนะ หลังจากเนี้ยคุณจะได้รับข่าวลือที่มันไม่ใช่เรื่องจริง จะมีคนเอาเรื่องไม่จริงมาคุย จะมีคนเอาเรื่องไม่จริงมาเล่าให้คุณฟัง คุณจะได้ยินข่าวลือที่มันไม่ใช่เรื่องจริง จะมีคนเอาข่าวลือมาพูดให้คุณฟัง ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจผิดพลาด ฝันเห็นดินสอเนี่ยแปลว่า มีศัตรู อิจฉาริษยาแล้วก็เนี่ยแอบเนี่ยมีคนคิดร้ายมีคนจ้องเล่นงาน เป็นคนอายุน้อยกว่านะ มีคนอายุน้อย มีคนอายุน้อยคิดร้ายคุณจ้องเล่นงานคุณ คุณจะแก้ปัญหาโดยการ หนีปัญหา มีคนอายุน้อยอ่ะจ้องเล่นงานคุณ เพราะอิจฉาริษยา จะมีคนเอาข่าวลือไม่จริงอ่ะมาพูดให้คุณฟัง เพราะอิจฉาที่คุณเนี่ย ทำงานหาเงินเก่ง เลขนำโชค 82 28 82 82 88 288 288 82 28 ค่ะ